ครับก็สวัสดีครับสวัสดีเจ้าทู คุณรอพ่อเราก็ในนี้ก่อน พ่อลงถ่ายคลิปเติมน้ำมันครั้งแรก กับขุนทรัพย์นะ ก็มาเติมน้ำมันครับ แป๊บหนึ่งนะครับนี่อยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ นี่ฮะ เราไปทำบุญนะครับ นี่ฮะเติมน้ำมันครับอยู่ปั๊มปตท ใหม่นะครับ ก็นี่ฮะเจ้าโรโบคอปนะครับ ออกบุญนี้แล้วครับนี่ครับนี่ เงินปลายแดงเนี่ย ก็ใส่บางคุณหน้าครับปตทนะครับนี่ เดี๋ยวจะไปบ้านขามครับ เนี่ย ไปเต็มเลยครับ อัดเต็ม เนี่ยปตททางจากสตึกมาสนามบินนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นปั๊มใหม่เหมือนกันครับ ปั๊มเพิ่งเปิดน่าจะได้ปั๊มนี้น่าจะเปิดปีมาปีหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ย นะฮะปตทตรงนี้นะฮะข้ามนี่ นี่ครับ ข้างหลังยังเป็นอย่างนี้นะถ้าเจอขุนทรัพย์ก็ทักได้ครับ อู้ ไม่แน่ใจว่าชนหรือเปล่าครับตัวนี้ เป็นยังครับเป็นแล้ว ครับเดี๋ยวจ่ายตังค์กันนะครับ ครับก็เรียบร้อยครับ เนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ จังบ้านเลย เจอกัน ครับก็เรียบร้อยครับ ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆเติมน้ำมันครั้งแรก แค่นี้พอนะครับก็นี่ครับ
จะไม่ทิ้ง
มันรู้สึกเลย
นะ
เร่งเลย
นะ ลูวิส
ฮะ
ลูวิส
ลึกบิดเลย
มีปั๊มเมืองปลม
ครับก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ
เกียร์สามเลย
เกียร์3แล้วครับนี่ออกตัวเกียร์3ครับ นึกว่าขับปิกอัพครับ ขนทรายมาเต็มนะครับ ไม่ปูวิวนะครับยังไม่ทำท่อนะครับยังไม่ปูวิวนะครับยังนะครับ ครับก็ นี่ฮะถนนไปสนามบินนะไปบุรีรัมย์ครับจากสตึกนะครับตรงนี้อยู่โรงเรียนสตึกนะครับตรงนี้โรงเรียนสตึก
ตอนกลับจำรับอาแจกเยอะ
ฮะ
ล็อกตัวเรา
อ๋ออยู่เดินทางแจ็คโอเค เดี๋ยวไปแล้วเสียแจ็คครับ เสียแจ็คร็อกกี้สีชมพูเหมือนกันครับโอ้โหงานนี้ครับสีชมพูเต็มวัดนะครับ
สีชมพู
<laughs> เสียวีร็อกกี้เสียติ๊กครับสีน้ำเงินคันเดียวครับสีฟ้าทะเลนะฮะเดี๋ยวจะให้ไปทำสีใหม่ครับเป็นสีชมพู ครับก็แค่นี้กันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ
แรงครับแรง
แรงครับติ๊กเสียติ๊กลองแล้วแรงครับ แรง <laughs> แรงแน่นอนครับ ครับสวัสดีครับ